เด็กที่ชอบอมข้าวนะครับเกิดจากอะไรแล้วก็จะส่งผลอะไรบ้างนะครับก็ตอบว่าจริงๆคือต้องดูก่อนว่า ข้าวที่คืออย่างเช่นเด็กเนี่ยอายุประมาณเท่าไหร่แล้วนะครับอันดับแรกที่ประเมินเพราะว่าจะต้องดูว่าอาหารข้าวที่เขากินเนี่ยอย่างเช่นความหยาบความละเอียดความนิ่มเนี่ยมันเหมาะสมกับวัยหรือเปล่าถ้าเกิดบางทีแข็งไปหรือยังไม่เหมาะสมกับพัฒนาการของเขาเนี่ยบางทีเขาก็จะอมไว้ก่อนเหมือนกับว่าจะกลืนก็ยังไม่กล้ากลืนเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยนะครับจะคายก็กลัวบางทีผู้ปกครองก็จะกลัวจะโดนดุโดนว่าอีกอะไรเงี้ยบางทีเขาก็เลยตัดสินใจว่าก็ก้ำกึ่งแบบว่าอยู่ตรงกลางก่อนละกันขอคิดดูก่อนอะไรเงี้ยนะครับนะก็ต้องดูว่าความเหมาะสมของความหยาบความนิ่มของอาหารเนี่ยโอเคหรือเปล่านะครับแต่ถัดมาก็คือว่าดูว่าเป็นตั้งแต่ คำแรกๆหรือว่าเป็นตลอดเลยนะครับหรือว่าเป็นช่วงปลายของการกินนะครับเพราะอันนี้ก็อาจจะบอกอะไรที่แตกต่างกันเหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าเป็นแค่ช่วงปลายเนี่ยบางทีอาจจะแปลว่าเด็กเขาเริ่มอิ่มแล้วนะครับยังในของมื้อนั้นนะครับไม่อาจจะแบบไม่ได้อยากกินต่อมากอะไรเงี้ยอันนี้ก็อาจจะดูว่าถ้ากินไปเยอะแล้วก็อาจจะไม่ได้จำเป็นจะต้องให้กินต่อเยอะนะครับในขณะเดียวกันถ้าสมมติว่าเริ่มอมตั้งแต่แรกๆเลยก็ต้องดูอีกทีเหมือนกันว่า ใกล้ชิดกับ อาหารหรือนมหรือขนมที่เพิ่งกินไปก่อนหน้าไหมนะครับเพราะว่าหลายๆกรณีเนี่ยคือเกิดจากว่ายังไม่ได้มีความหิวที่เต็มที่นะครับถ้าเกิดอย่างเช่นว่ากินนมหรืออาหารไปใกล้ๆสักก่อนที่กินข้าวสัก2ชั่วโมงเนี่ยบางทีเขาก็อาจจะยังไม่ค่อยอยากอาหารนะครับอาจจะให้ใกล้กันเกินไปบางทีก็ต้องมีการเว้นจังหวะให้เหมาะสมมากขึ้นนะครับ นอกจากนั้นนะครับก็ต้องดูว่า ถ้าเกิดอมแล้วเหมือนกับเขาก็ยังกินต่อไปได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ได้แบบใช้เวลาที่นานเกินไปเนี่ยก็อาจจะยังพอไหวแต่ว่าบางคนคือใช้ลากเวลายาวนานมากเลยอย่างเช่นเกินครึ่งชั่วโมงเกิน1ชั่วโมงไปแล้วก็ยังกินไม่เสร็จนะครับอันนี้ก็คือจะส่งผลเสียนะครับต่อเรื่องว่าทำให้ใช้เวลาในการกินเยอะได้รับสารอาหารที่อาจจะไม่ครบถ้วนไม่เต็มที่นะครับก็อาจจะต้องมีการปรับไปนะครับว่าดูสาเหตุดังกล่าวว่าเป็นจากอะไรที่ทำให้ ยังไม่ยอมกลืนตรงนั้นลงไปนะครับ